สาวขับ แซด เก้าร้อย เวอร์ อยากโคตรอยากซ้อนแล้วผมก็ไม่รีบซะด้วยสิ
เซเลบเซเลบ
อืมอ่ะฮะ ได้เวลาตามหาโอ้ เอ้พี่ลืมเปิดกล้อง <laughs> รีบไปหน่อยแล้วลืมเปิดกล้องเลยโอ้เฉียดฉิว แต่พี่โยบอกว่า มีน้องอยากซ้อนท้าย บ้าที่สุดเลยอ่ะเออถ้าเราจะขัดใจมันก็ไม่น่าจะใช่เราละ เพราะเราเป็นคนใจดีไง <laughs> เฮ้ย มามาไฟเขียวแล้ว ต้องรีบไปอะเมื่อน้องอยากลองซ้อนไม่ไปไม่ได้หรอก มันไม่ใช่เรานะก็ใหม่อุ้ยเบาะนั่งก็นิ่มๆ พอสั่งเบาะจากแบบเข้ามาใหม่แล้ว โอ้โหทำไมมีแต่คนอยากซ้อนนะเนี่ย <laughs> เนี่ยพอพี่มีตำนานเนี่ย <laughs> โฆษณาตำนานนี่ต้องเข้าแล้วล่ะ เออ นี่ เพราะว่าพี่มาประจำเลยนะที่เนี่ย เป็นเป็นจุดที่แบบว่าพี่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ส่วนรถใครอยากได้รถก็นี่เลย ซี จี เค ชัยรัก รถดีมีคุณภาพ ชัยรักต้องเข้าแล้วล่ะงานนี้ <laughs> ไปไปไปมันมันได้ใจเลยนะ เสียงแบบลั่นบ้านโบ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 ไว้เขาด่าพ่อล้อแม่เรา เราไม่เป็นไรแต่แม่เราสะดุ้งอยู่บ้าน <laughs> ไปไปไปนี่เออวันก่อนเนี่ย อย่างวันก่อนก็ไปนู่นนะ กับพี่พี่เฮลแมนนะ นั่นก็มีแต่ chopper เลยผมก็ยังไปเนาะ <laughs> เพราะว่าเนี่ยแหละสายแอบตัวจริง โอ้ไป พี่โยบอกว่าน้องรออยู่ที่ street art พี่ ผมเนี่ยไม่ค่อยรีบเลยนะ บอกจริงๆนะ ผมแบบ มีแต่คนอยากซ้อนแล้วผมก็ไม่รีบซะด้วยสิ <laughs> นี่พี่ไม่รีบหรอ ไปเร็วๆหน่อยสิเร็ววัยรุ่นเร็ววัยรุ่นเร็ว โอ้ยนายจะมาอ้อยอิงแล้วยิ้มทำไมเนี่ยเร็วๆเข้าสิวัยรุ่น น้องเขาจะรอนาน ผมก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะเนาะทำไมพี่กิตมีคนซ้อนเนี่ยเยอะจังเลยอะก็นี่ไง ก็น้องๆพวกนี้แหละ ถึงบอกว่ามีพี่คนนั้นเขาอยากลองซ้อนดู คนนี้ก็อยากลองลองซ้อนลองขับดูแล้วพี่เป็นคนใจดีไงเราพี่ไม่ใช่คนที่น่ากลัวด้วยไงประเด็นนะเป็นคนที่น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะนี่แหละเอาเอ้ยมาถึงแล้วเว้ยอุ้ยหล่อๆเพียวๆเลย เอ้า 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 อีสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋ออ๋อยิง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 ฮะ คู่หู คู่หูมาสบายเอาโย่ล่ะ ฮะ เราออกมาตั้งแต่หกโมง ไหนบอกว่าพี่โยมาถึงแล้วแล้วไหนคู่หูเจ้าล่ะ
ที่เราไปส่งของ
แม่สองคนนั้นก็กลับไปกินข้าวกัน อุ้ย สาวขับ แซด เก้าร้อย เวอร์ เวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมขนาดนี้ครับเนี่ยเกินไป ใครวะใครวะ สวัสดีครับ
ผัวมีผัวน้องต้องมา
ฮะใช่ ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยมาปุ๊บผัวมีผัวน้องต้องมาเลยเหรอฮะ
เอาพี่สมีเหรอสมา
ฮะ ผัวมีผัวน้องต้องมาเลยเหรอ โอ้เกินไปนะ เวอร์หนูขับ แซด เก้าร้อยไม่ธรรมดาเลยอะ
ไปส่งยามาพี่
เฮ้ยหนูเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหสวยเวอร์ นี่ทุกคนรู้จักไหมคนนี้ชื่อเลย
ไปได้
เน็ตไอดอลเลยนะ น้องอุ้มนะครับแล้วเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ
เซเลบท่าน
ขายตรงด้วยนะครับคนนี้
เซเลบท่านหนึ่ง
อะไรนะ
เซเลบเซเลบ
อืม อ่ะฮะ เออน่ารักเวอร์ดูสิไม่ธรรมดาเอ้ยแต่ทำไมมันรถมันคุ้นๆนะเว้ย เออรถมันคุ้นๆนี่ ไอ้ท่อนี้ เสียงแบบนี้ แล้วก็ไอเนี่ยเดี๋ยวนะ ไอเนี่ยมันพับออกมาเมื่อตอนกลางวันหรือเปล่าวะเนี่ย
มันโค้งฝนตกที่ตม
<laughs> มันฟงใช่ไหม เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี นะฮะอย่างเงี้ยคือคนแบบคนโดนคุมขังไง ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันเนี่ย น่าสงสารนะพี่
มามาดีกว่าพอ
ว้ายจะบีบก็ตายจะตายจะคายก็ตายเหมือนกันใช่ไหม น้องไปส่งยาอะไรมา
มีวิตอาหารเสริมลดน้ำหนัก
อาหารเสริมลดน้ำหนัก เฮ้
พี่คนนี้ลดยี่สิบโล
อย่างอย่างพี่เนี่ยสมมติว่าพี่อยากลดนิดนึงต้อง
กล่องเดียว
กล่องเดียวเลยเหรอ อย่างพี่เนี่ยกล่องเดียวเฟี้ยวเลยเหรอ รับประกัน
กล่องเดียวเที่ยวเราเรา
นะครับน้องอุ้มนะฮะน้องอุ้มน่ารักมากเอาพี่โยบอกว่าพี่พี่โยมีมีน้องให้ซ้อนด้วยก็เลยว่าเลยมาเลยเหลียว พี่โยมาแล้วทุกคน <laughs> สามชั่วโมงผ่านไปพี่โยมาแล้วถึงแล้ว <laughs> เอาสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับ
สองกลุ่มวันนี้มันเป็นบอกเขานัดไป
ไหนน้องที่ว่าจะมาให้ผมซ้อน ให้ซ้อนผม
ผมมีดอกตัวเจ้าซื้อนี่แหละ
เอ้ย
เจ้าว่ามาตัว ผมบอกว่ามันนั่งเล่นซื่อเจ้าก็ว่ามา
มึงจะมาแกล้งกูแบบนี้ไม่ได้เพราะล่ะฮะ
เจ้าต้องเอานี่แล้วมาหล่อเจ้ายังออกมา
มึงคือเห็นกูเป็นหาแบบนี้บ่โย
เอาได้เจ้าของทำไมอ่ะ
เอาอีหลีตัวเว่าเล่นเป็นวะนั่นคือไม่มีน้องมึงพูดเล่นใช่ไหม
มีนี่ก็น้องนั่งอยู่หันก็น้องหมดเลย
เนี่ยนะ
อยู่โรบินสันน้องนั่งถ่ายโรบินสัน
เออจริงเหรอ
เออ
มึงจะมาตัวกูอีกรอบตัวสาบานลูกผู้ชาย
บ่เลยเนาะ
เอาละทุกคน เราจะไป โหพี่โยแกล้งกูวะเนี่ย เขาบอกว่ามีคนซ้อนอ่ะอุ้ยโหรถสกปรกมากเลยอ่ะเออดูดิเออ อะไรนะ โจโคกอ่ะ ไปปาล์ม มา ตามหลังพี่โยไปด่วนๆเลย <laughs> มาแล้ว เร็วปาล์มเร็ว เอาน้องกูจะรอนานเร็ว น้องเขาจะรอนานนะเอ้ยปาล์ม ไปดีปาล์มไปเร็วไปเร็วเร่งกว่านี้โอ้โหทีมีสาวๆซ้อนนะมึงนะมึงวิ่งแบบ อือหือ กูวิ่งดูมึงอ่ะเห็นแต่ตูดนะมึงนะ มึงเกินไปอ่ะเร็วๆพี่โยเร็วกูไม่ไหวแล้วพี่โยกูอยากมีคนซ้อนแล้ว <laughs> ไป เออ นี่ไง โอ้ย แม่ มันลั่นมากเลย แม่ลงทุนเปลี่ยนแบตกันเลยทีเดียว แบตหมด <laughs> ไปพี่โยไปขอบคุณนะครับพี่โยแล้วก็เสียอุ้ม มาปามไปปาม เร็วไอ้ปามเร็ว นี่อาพันห้า โคตรแรง อุ้ยอุ้ย โอ้ยทำไมอุ้ยลื่นลื่นจัดลื่นจัดลื่นจัดจัด ไป ไปเลย ตามพี่โยไม่ทันแล้ว โอ้พี่อุ้มสองลูกก็ไม่ใส่หมวกกันนงกันน็อกเด้โอ้ยน้องเสื้อเปิดหมดแล้วพี่อุ้มเอ้ยพี่เขาทำผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักอะนะใครสนใจก็ทักไปหาแกได้นะครับส่วนผมเนี่ย แกบอกว่ากล่องเดียวพอเอาอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา ได้เวลาตามหาโอ้ โหน้องเสื้อเปิดหมดแล้วพี่อุ้มเอ้ยน้องเสื้อเปิดหมดแล้วพี่อุ้มเอ้ย โอ้ยปาล์มไปแล้ว กูมัวแต่ใส่นี้เฉยหรอกไอ้ปาล์มกูเลยปล่อยให้มึงแซงไม่ได้โอ้ยก็จะได้เจอน้องแล้วทุกคน <laughs> พี่บอกว่าน่ารักมาก แอน เออ หลวมเชื่ออ๋อโดดไปหนึ่งที เออโดดไปอีกหนึ่งทีถึงแล้วถึงแล้วพี่ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอน้องแล้วใช่ไหมพี่โย เอาไปดูพี่โยเนี่ยเอ้าทำไมมันไม่มีเหรอพี่โย เฮ้ย ทำไมมันโล่งโจ้งอย่างเงี้ย
เอ๊ะเอ๊ะว่านี่ดีวัตถุยาง
อ่ะ
เสียอย่างเดียวไฟมันโชว์แล้วก็บ่ยอมหายพร้อม
ตรงไหนวะ
นี่ไง
อันนั้นไฟน้ำมัน
ผมมีก็เติมไง
เอ็ม ที ศูนย์ สาม อาร์ สาม ซื้อมากองไว้ทำไมครับที่บ้านสี่ห้าหกคันน่ะนะ
เอาไว้เอาไว้ให้เจ้าถามนี่แหละ
ฮะ เอาอีหลี
นะ
ใส่
ไม่มี รอจะมาอีกคือเก่าอ่ะ
โอ้ยทุกคน คือมันไม่ได้ต้มเฉพาะผมนะมันนี่มันต้มคนดูด้วยนะเนี่ยมันมันใช่แล้วนะแต่ก็แบบว่าได้เจอ น้องอุ้มน้องอ้อนสองอเลยนะ ได้เจอสองอสามอ ไอ้ปาล์มวันนี้ไอ้ปาล์มไม่เอาสาวมาให้ดูวะ มึงไม่กล้าเสือดิ
แล้วบ่เอามาดีแล้ว
ใช่มึงไม่กล้าออกเสือดิ ทำเป็นโหสาวก็งกเนาะมึงเนาะ เออแค่สาวก็งกเนาะ ให้คนอื่นได้ดูด้วยก็ไม่ได้เนาะผมกับพี่โยเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงๆแล้วผมจะต้องมีการล้างแค้นเกิดขึ้นแน่นอน <laughs> ครบแล้ว โอ้โห ร้อยคันเหมือนกันนะเนี่ยสองหนุ่มนี่มาจากเสลภูมิเลยไหม มาจากเสลภูมิเลยโห ไปได้ยินเมื่อกี้เห็นพูดว่าบางทีก็ทะลุสารคาม เออมูอยู่พวกนี้ สายไปทั่วไปทีบแต่เนี่ยเออนะครับแต่มันก็มาจริงๆเนี่ยมันใจเอามากเลยสุดยอดมากจำได้ว่า อาร์ สิบห้า ตัวนี้โคตรตัวแรง ที่จำได้ อาร์ สิบห้า ตัวแรงที่ โมใหม่แล้วเหรอ ตอนนี้เป็นลูกเท่าไหร่แล้ว โอ้โหยะสิบเจ็ดสิบกี่ร้อยซีซีวะสองร้อยป่ะ สองร้อยเท่าไหร่ละ ใช่ใช่ สองร้อยเจ็ดสิบแปดซีซี อาร์ สิบห้าเกินไป เออ แล้วแบก อาร์ สาม ด้วยพี่น็อตกำลัง กำลังปรึกษาเรื่อง อาร์ วัน นะอีกสักหน่อยก็คงมาละอีกสักหน่อยนะ อาร์ วัน เอ็ม น่าจะมาแล้วเราขออนุญาต กลับไปบ้านก่อนแต่วันนี้ผมบอกได้เลยว่าพี่โยฮะ รอบหน้า ตาผมเอาคืนบ้างแล้วกันนะพี่นายโยนะ <laughs> บ๊ายบายครับทุกคนครับสวัสดีครับ <laughs>